ของเรานะคะทุกคน เวลาจะลงแล้วก็เป็นส่วนตัวก่อนเนาะแล้วก็มาเข้าหลังบ้าน YouTube Studio เนาะมันจะเป็นว่าดัดแปลงนะคะล่างสุดนะแล้วก็คลิกเข้าไปเนาะถ้าเกิดว่าเราดัดแปลงเอาเสียงเขามาหรือว่าเป็นรูปที่เราสร้างขึ้นแล้วก็ต้องติ๊กว่าใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ติ๊กตรงนั้นน่ะ ถ้าเราทำผิดหลายๆรอบเขาเขาตรวจค้นพบว่า เอ่อเราเอาของเขามาแล้วเราไม่เราไม่เราไม่ติ๊กตรงนั้นนะคะทุกคนเราไม่เช็คเครื่องหมายถูกตรงนั้นน่ะบางทีเราอาจจะลงโทษโดยการโดยการแบบ เกี่ยวกับการสร้างรายได้นะไปอ่านอยู่ค่ะรายละเอียดไป bye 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 ค่ะ bye bye ค่ะ ไปขึ้นเด้อไปขึ้นเด้อไปแล้วป้าไปแล้วป้า จะไปหาเงินมาไว้ ไว้ซื้อนมก่อนโอเคโอเค ทำช่องอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำช่อง YouTube ทับช่องทวิตช่องต่อต่อช่องเพจโอ้หลายช่องหลายช่องคุณทิพย์ใช่ไหมคะน้องอ้วนบอกคุณทิพย์เม้มไว้เม้มไว้ในในในนี้ก็ได้นะคะ ในของของไอช่องนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไปถูกค่ะ <laughs> จะได้ไปฝากขนมถูก เนาะ เนาะคุณทิพย์เนาะคุณทิพย์นี่ทำหลายอย่างเนาะเก่งๆค่ะ อันนี้ก็ ก็พองูปลาปลาค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าถ้าได้ยินได้ยินไปฟังส่วนมากก็จะไปฟังของอาจารย์นั่นแหละค่ะทุกคน ของอาจารย์ที่เขาสอนนั่นแหละเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็เสนอแนะอะไรดีๆมาเราก็เอามาปรับ เอามาใช้ในช่องเรานี่นะคะเราก็กลัวโดนเหมือนกันเนาะช่องนี้ก็คือผ่านผ่านมาสามปีแล้วมั้งช่องนี้นะก็สร้างรายได้มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยไม่มีช็อตเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวซิซ่ามาข้อเด้อเดี๋ยวสิพิษ เดี๋ยว เดี๋ยวซิซ่ามาข้อเด้อว่าเห็ดแนวใดเนาะจูดจูดระวังจูดจูด ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ใครยังไม่ผ่านก็เป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจถ้าเห็นขึ้นก็ บางทีก็เมมเมมไว้ก็ดีนะคะจะได้ไปตามถูกค่ะเพราะบางทีก็ไปหาไม่ถูกนะขนาดพิมพ์ชื่อช่องเขายังหาไม่ถูกนะบางคนนะคะทุกคนแต่ถ้าเมมไว้ตรงนี้นะเออ ไปหาถูกแน่นอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะต่อไปก็คือการ บรรเลงค่ะ <laughs> บรรเลงค่ะ <laughs> คุณทิพย์บอกมาอ้วนซื้อขนมมาแจกด้วย <laughs> นี่นะคะทุกคนเขย่าขวดก่อน เอากี่ช้อนดีทุกคนเอากี่ช้อนดีคะทุกคนค่ะ มาช่วยปรุงหน่อยเอาช้อนหนึ่งก่อนเนาะ นัวเป็นนัวเอาสองดีกว่าคนชอบกินปลาร้า ปลาร้าเข้าเส้น เป็นคนอีสานค่ะทุกคนกินปลาร้าเข้าเส้น รับรองจูดจูดหรือเปล่าไม่รู้นะคะเหมาะสำหรับคนท้องผูกค่ะ ขอบคุณนะคะคุณทิพย์ คุณทิพย์นี่เคยเข้ารู้สึกว่าเคยเข้าไปดู น่าจะเคยเข้าไปดูนะ จำไม่ได้แล้วค่ะทุกคนเลยพริกค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ พริกประมาณนี้ เผ็ดๆเลยค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณเก้าท่านนะคะ
สื่อหลายก็
อ้าวยายบอกจะซื้ออะไรได้มาควิดนะเอ้ายาย
จ้าง
น้ำตาลนิดนึงค่ะทุกคนเราเน้นหวานค่ะเราชอบหวานค่ะทุกคน เยอะเกินไปไหมอุ้ยตาย <laughs> รั่วเลยค่ะทุกคนโอ้ย โอ้ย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  นี่ค่ะทุกคนค่ะจะพาเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเก็บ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 น้ำตาลก่อน เก็บน้ำตาลก่อน เดี๋ยวมดจะมาค่ะทุกคน
สีส้มไม่ดี
แค่นี้ค่ะทุกคน
สีน้ำตาลมันจะหวาน
คุณวิทย์ มาทานด้วยกันนี่ใครเคยกินอยู่บ่ฮะนี่ใครเคยกินคือเฮาอยู่บ่ฮะ นี่ค่ะทุกคน อืมจะไลฟ์โอ้สามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชวนชิมแล้วก็ชวนชิมแล้วก็ ก็จะลงนะคะทุกคน กดไฮไลท์ก่อน ถ้าใครอยากกดไฮไลท์ก็คือว่าเราไล่ไปเลยค่ะ ห้านาทีย้อนหลังไปครบห้านาที เราก็กดเอาเลยค่ะอันนี้ก็จะกดสวามาคอด้วยค่ะเด้อ ใส่อะไรบ้าง แกะแล้วก็ใส่น้ำอ่าใส่พริกใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้ามันนัวอยู่แล้วค่ะทุกคนเนาะสูตรไผ่แล้วก็สูตรมันเนาะ <laughs> บ่ว่ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะอร่อยค่ะทุกคน